สวัสดีครับ ผม GOT racing นะครับ ไม่เจอกันนาน วันนี้เรามาอยู่กับ Harley davidson ตัว ST นะครับ ปี ยี่สิบสาม ก็คันนี้เอามาทำแปลงแผงคอ เปลี่ยนโช้คหน้าใหม่ แล้วก็ใส่จานที่วัยรุ่นชอบเรียกว่าจานดุกดิกหรือเปล่าอ่านะ นี่นะครับ เห็นไหม นะสองข้าง จานหลวมอ่ะ เออ เดี๋ยวมาดูว่า ลื่นไหม อ่านะ อยู่เลยแต่แค่แตะแตะ แตะแล้วลื่นเลยครับ ปล่อยปุ๊บลื่นเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวชุดแปลงของคันนี้ว่ามีอะไรบ้างอีกอีกคลิปหนึ่ง วันนี้พามาดูจานดุกดิก ใน Harley davidson ก็ไม่รู้ว่ามีใครใส่ไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็คงจะเป็นคันแรกนะ ที่ใส่จานดุกดิก โอเค เรียบร้อย